สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาบอกเกร็ดความรู้เรื่องประโยชน์ของการกินอาหารเช้ากันนะครับ 1. ลดความเสี่ยงต่อโรคอัลไซเมอร์ เพราะการกินอาหารมื้อเช้า ช่วยเติมพลังให้ร่างกาย และทำให้ร่างกายและสมองสดชื่นแจ่มใส หากเราอดอาหารในมื้อเช้า จะทำให้ร่างกายไม่สดชื่น ทำให้หลงลืม ความจำไม่ดี ไม่มีสมาธิ หากทำเป็นประจำต่อเนื่องนานๆ อาจนำมาซึ่งโรคอัลไซเมอร์ได้ 2. ลดความเสี่ยงต่อโรคอ้วนและช่วยลดน้ำหนักได้ การกินอาหารมื้อเช้าเป็นประจำช่วยลดน้ำหนักและลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคอ้วนได้ โดยมีการวิจัยจากโรงเรียนแพทย์ฮาร์วาร์ด ชายหรือหญิงที่กินอาหารเช้าทุกวันมีแนวโน้มอ้วนยากกว่าคนที่ไม่กินอาหารเช้า 3. ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเส้นเลือดในสมองและโรคหัวใจ การรับประทานอาหารเช้าอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเส้นเลือดในสมองและโรคหัวใจได้ 4. ช่วยลดภาวะดื้อต่ออินซูลิน ต้นเหตุของโรคเบาหวาน การรับประทานอาหารเช้าเป็นประจำช่วยลดภาวะผิดปกติดังกล่าวที่เป็นสาเหตุของโรคเบาหวานได้ถึงร้อยละ 35 ถึง 50 นั่นเอง 5. ช่วยพัฒนาสมองสำหรับเด็กๆ การอดอาหารเช้าเป็นประจำอาจทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ ส่งผลให้ร่างกายเนี่ยไม่แข็งแรง การเจริญเติบโตไม่เป็นตามเกณฑ์ และยังส่งผลต่อสติปัญญาของเด็กๆอีกด้วย และทำให้ขาดสมาธิ ส่งผลเสียในระยะยาวด้วยนะครับ และ 6. อาหารเช้าช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นนิ่ว หากไม่มีอาหารเข้าสู่ร่างกายเป็นเวลา 14 ชั่วโมง จะส่งผลให้คอเลสเตอรอลในถุงน้ำดี มีการจับตัวกันนาน และหากปล่อยไว้เป็นเวลานาน จะกลายมาเป็นก้อนนิ่ว ยกเว้นแต่ว่า หากคุณกินอาหารเช้าเข้าไป ร่างกายก็จะเกิดการกระตุ้น และปล่อยน้ำดีออกมา จากนั้นน้ำดีก็จะละลายสารคอเลสเตอรอลที่จับตัวรวมกันเป็นก้อน ให้จางหายไป เท่านี้ก็ช่วยลดความเสี่ยงก่อโรคการเป็นนิ่วได้แล้ว โอเคครับสำหรับช่วงเก็บความรู้ก็ต้องขอจบไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ